อยากกินไอ้ออกนะ เชื่อโอ้ไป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  ยาวไปจ้ะ เซฟม่วงปีดาจอปีดา เอ็ม แอล บี เอ็ม แอล บี ค่ะพี่ดา เชื่อ ผับใกล้เปิดแล้วไปตี้ในผับกัน ทุกวันนี้ออกจากบ้านยังยากเลยนะ คือบ้านหนูอ่ะโควิดมันเยอะมาก เยอะจริงๆ ออกจากบ้านแต่ละครั้งนี่แบบต้องระวังตัวมากๆเลยอ่ะ จังหวัดอื่นอ่ะหนูเห็นผับหรือว่าร้าน ร้านที่เขามีนักร้องร้องเพลงอะไรเงี้ยเขาเปิดแล้วนะ แต่บ้านหนูยังนะ ยังล็อกยังอะไรนะ เคอร์ฟิวอยู่เลย เอฟเอซาร่าใช่ไหม เอฟเอลบีนะด้วยว่าบ้านบ้านที่บีดาอยู่ตอนนี้ที่ต่างประเทศอะมันน่าจะมีนะ อ่ะ นะคะสำหรับที่เอ่อสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม stream live คอนเสิร์ตวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะยังเหลือเวลาอีกแค่วันนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดพรุ่งนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอีกสี่วันแล้วเท่านั้นนะคะอีกสี่วันแล้วนะคะเราจะทำการ live stream ของค่ายนะคะแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราเลยเนี่ยก็คือพี่จ๊ะนงผณีมหาดไทยนั่นเองนะคะก็ขอมันแห้ง เลิศทุกคนหนูว่าร้อยห้าสิบอะ คือมันอาจจะราคาสูงหน่อยอะแต่หนูมั่นใจว่าคุ้มนะคะอยากให้ทุกคนมั่นใจอะอยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจลองเข้ามาดูพวกเรากันดูนะแบบ คือเต็มที่มากอะทุกคนคือทุกวันนี้ก็คือแดนเซอร์นักดนตรีตื่นเช้ามาก็คือแบบอาบน้ำแล้วก็ไปซ้อมกันเพื่อที่จะจัด โชว์นี้ให้มันดีที่สุดอะทุกคนค่ะ บัตรนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ stream live หกโมงเย็นถึงสองทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ถึงสามวันเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ ถูกนะ ถูกนะ พี่เจ้าคนเดียวก็คุ้มแล้วนะคะทุกคนค่ะเอ่อคนที่ ในเอ่อคนที่ร่วมแสดงด้วยนะคะก็จะมีหนูนะคะมีพี่เจนนะคะมีพี่ยิวนะคะมี พี่แบงค์มีน้องแพรวมีพี่ทนนะคะ แล้วก็ แขกรับเชิญเราเนี่ยก็คือพี่จ๊ะเต็มวงเลยนะคะพี่จ๊ะเต็มวงเลยนะคะ อ๋อแล้วก็ พวงมาลัยนะคะใครเอ่อสนใจอยากให้พวงมาลัยพี่จ๊ะหรือดนตรีหรือแดนเซอร์หรือว่าจะเป็นนักร้องหนูน้องแพรวพี่ทนพี่เจนพี่ยิวนะคะพี่แบงค์นะคะ ให้พวงมาลัยได้ ร้อยหนึ่งก็เอาอ่ะ ตอนนี้บัตรเหลือบัตรกี่ใบ เราเราไม่มีเราไม่มีจำกัดค่ะ เราจะขายจนถึงวันที่สามสิบ ซื้อบัตรวันสุดท้าย เออ วันสุดท้ายที่เราปิดขายบัตรเนี่ยก็คือ วันที่สามสิบนี้ วันที่สามสิบคือปิดการขายบัตรวันที่สามสิบคือวันสุดท้ายที่ทุกคนสามารถซื้อบัตรได้นะคะ แดนเซอร์มากี่คนคะ stream นี้ก็แดนเซอร์ของค่ายสี่ค่ะแต่ว่าแดนเซอร์ของพี่จ๊ะเราก็ยังไม่มั่นใจนะคะ แต่คือทุกคนเต็มที่อ่ะพูดจริง ทุกคนเต็มที่กับ กับ stream live ครั้งนี้มากๆนะคะ อยู่ในกลุ่มแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ ดูพวกเรานะคะที่เอ่ออุตส่าห์ เอาตังค์ห้าร้อยร้อยห้าสิบเนี่ยมาดูพวกเราเนาะ ขอบคุณถั่วค่ะชื่ออะไรอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะจะได้เรียกถูกอ่ะชื่อแบบนี้เรียกไม่ถูก ไม่ค่อยเก่งอังกฤษอ่ะ พูดเรื่องอะไรพูดเรื่อง live stream ค่ะ รอให้กำลังใจขอบคุณมากๆนะคะซื้อบัตรได้ที่ไหนซื้อบัตรได้ที่ เพจ Facebook จำหน่ายบัตร live stream ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ เขาชื่อพลอยอ้อโอเคค่ะขอบคุณพลอยมากนะอีกคนนึงเนี่ยตะกี้เนี่ย ที่เป็นเอ่อมุสลิมอ่ะ ไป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  ขอบคุณพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตามาแล้ว หนูจะถึงสี่ดาวหรือเปล่า แป๊บนึงนะทุกคน สิว พี่ตุ๊กตาเป็นหนูอีก แต่ร้องเพลงให้ฟังดีกว่า